สวัสดีครับ ครับก็ วันนี้มีพระสมเด็จครับ เป็นพระสมเด็จปกโพ เนื้อใบลานครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ สภาพนอนกล่องนะครับ นอนมาแล้วประมาณ ห้าสิบปีเต็มครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่ตอนนี้ก็ปี สองห้าหกสี่ครับห้าสิบปีเต็มๆครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนดู เป็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ เป็นพระที่หายากนะครับ เนื้อใบลานปกโพสร้างน้อยกว่าเนื้อลายแล้วก็เนื้อเกสรนะครับ ก็นิยม อันดับหนึ่งเป็นเนื้อใบลาน อันดับสองเป็นเนื้อลาย อันดับสามเป็นเนื้อเกสรครับ ลักษณะพิมพ์พระก็เป็นพระสมเด็จ ปกโพทั่วๆไป พระสมเด็จปกโพหลวงพ่อแพรครับ มีคราบ จากธรรมชาติพระรอบด้านครับ ก็พิมพ์พระก็ ที่ผมเคยสอนไปแล้วในคลิปก่อน ก็ให้จดจำลักษณะพิมพ์พระครับ ผมจะมาลองวาดรูปให้ดูครับ เบื้องต้นเป็นประมาณแบบนี้ครับ ลองจะลองวาดรูปให้ดูนะครับ นี่ครับ พระก็ต้องเป็น หดๆตัวครับด้านบนครับ ขอบจะไม่ตั้งครับ ถ้าเป็น เขียนว่าสองห้า หนึ่งสี่ ถ้าสองห้า สามเก้าหรือว่า ย้อน ยุคนะครับ ย้อนยุคมันก็จะขอบมันก็จะตรง ตรงแบบนี้ครับ ขอบด้านบนจะตรง นี่ครับ ถ้าเป็นพระสองห้าหนึ่งสี่เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆครับพระด้านข้างเงี้ยก็หดตัวเห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นสไตล์ของผมนะครับที่ผมใช้ดูนะครับ ไม่ อ้างอิงกับคนอื่นหรือว่าสถาบันใดๆทั้งนั้นครับอันนี้เอาเอามาเป็นความรู้ครับ พระก็นี่ครับมันจะ slope อย่างเงี้ยครับ slope ด้านข้างก็ slope หน่อยๆครับ พยายามลองดูก่อนครับ เนี่ยถ้าผม แอนให้ดูเนี่ยเห็นไหมครับ พระแนวเนี้ย เนี่ยมันจะ slope ลงเห็นไหมครับ ถ้าดูงี้ก็ได้เนี่ย มันก็จะเว้าเข้าไปเว้า เว้าครับเหมือน พระถึงอายุแล้วมันหดตัวเนี่ยครับ ด้านหลังก็ เป็นรูปหลวงพ่อครับ จะติดชัดมีมิติครับร่องยัน ชัดลึกครับ อักขระยันด้านล่างครับลึกๆคมๆครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูครับ แล้วก็จะ ให้ดูเนื้อพระด้านในครับ เห็นไหมครับขอบด้านบน แบบนะครับกล้องไม่ชัด นี่ครับขอบด้านบน จะไม่มีคีบ ปิ้นตั้งขึ้นมานะครับบนขอบ ด้านข้างขอบก็เป็น เว้า ด้านล่างก็เว้าเหมือนกันครับ เห็นบ่อยๆก็ชินตาครับ จำเนื้อพระครับ นี่รอยนี่ครับตรงหน้าอกหลวงพ่อครับ ตรงพระครับเห็นไหมครับมี อ่าเป็น ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็มิติพระที่ผมเคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนๆเห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อจะ ลอยนูนขึ้นมาเลยครับ ลองยันนะครับ ชัดๆครับ พระองค์นี้ถือว่าเดิมมากๆครับนอนกล่องนะครับ ลักษณะพระแบบนี้ ที่ผมเคยเห็นนะครับพระ อ่าบาง ที่ที่ผมเคยไปซื้อครับพระจะอยู่แบบนี้แล้วก็ อยู่ในกล่องครับ แล้วก็มี กล่องเนี่ยบางทีมันอยู่นานครับ บางบ้านอยู่บนหิ้งพระ หลังคาเป็นสังกะสีครับ บ้านๆครับร้อนๆเก็บไว้นานครับ พระ ก็ ระเบิดครับ แตกลานร้าวทั้งองค์ บางองค์นี่ สามชิ้นสี่ชิ้นครับ เป็นธรรมชาติครับเหมือนที่ผมเคยเจอครับ ก็เหมือนไม่โดนอากาศ อาจจะร้อนจัดนะครับ อันนี้ก็ถือว่า สวยสมบูรณ์นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ องค์นี้ผม ผมให้นี่ก็มาดูขอบด้านข้าง ไม่ต้องลงก้อนดีกว่า น่าจะดูง่ายกว่า แคปได้แคปนะครับ เก็บไว้เป็น รูปพิจารณาครับ เห็นไหมครับที่ผมเคยบอกเนี่ยครับ มันจะเว้า ขอบมันจะเว้าเลยครับ ก็ ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ ลองส่งเข้ามาดูครับ ไม่ต้องกลัวว่าแท้หรือว่าเกครับ ผม ยินดีตอบยินดี บอกครับว่า พระราคาเท่าไหร่เล่นกัน ตอนนี้ราคายังไงครับ ทุกรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ ก็ติดต่อ ทุกๆช่องทาง ของ ร้านได้เลยครับ พิมพ์ Google ก็ได้ครับ หรือว่า YouTube พิมพ์ว่า ต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ คอมเมนต์ลง มาสอบถามดูได้ครับ มีประโยชน์เยอะก็แชร์ไปเลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ กราบสวัสดีครับ